เดี๋ยวค่อยคุย
พี่ต้าครับ
ครับ
สวัสดีครับไดเอ็ก
ผมดูพี่มานานแล้ว
สวัสดีครับพี่
ครับ
นะครับแต่ว่า
บอสสวัสดีครับ
เอาไอดิออน
ผมหิวมากครัวซองผมหัวขายไหมครับ
ครับ
เต้าอ้วน
ครัวซองผมหัวครัวซองคืออะไรวะ
เอาพี่ว่าคุยเลยพี่
คือถามว่าอยากจะถามว่าเล่นกับไรลักษณ์เหรอครับ
ไม่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นหรอก
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นโอดิซิสใช่ไหมอันนี้โออะไรอ่ะ
ไม่โนมันนี่พี่โนมันนี่
อ๋อโนมันนี่อ๋อเล่นกับโนมันนี่เล่นกันวันไหนเหรอครับอยากจะสอบถามเล่นวันไหน
อืมเขายังไม่ให้คำตอบเลยอ่ะพี่เขาบอกเขาจะมาให้คำตอบวันที่16อ่ะพวกผมหาเล่นกันก่อนวันที่16อ่ะครับ
งี้ไหมเองน้องพี่ เล่นกับพวกพี่ไหม
คือ ถ้าเล่นผมขอไม่เล่นปืนกับ EMP ได้ไหมพี่
อ๋อ
จากแล้ว
มันต้องเล่นว่ะน้องเพราะว่ามันเป็นหน้างานอ่ะมันต้องซ้อมกันอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าพูดจากความเป็นจริงอ่ะปืนอ่ะพวกพี่ลดกันให้ได้แต่
เออ
EMP อ่ะพี่ต้องใช้จริงๆใช่มันอาจจะมีหลายมุมมองว่า
เออ การชนคนมั่วด้วยไงน้องมัน เออชนคนกู
อาจจะเกิดภาพที่ไม่ดีขึ้นมาเข้าใจไหมพี่ก็กลัวเป็นอย่างนั้น
เข้าใจครับพี่
แต่มันไม่แพงหรอก EMP เองก็ลงทุนซื้อตั้งนิดนึง
ลงวางครั้งหนึ่งก็300,000กว่า
ใช่
เออของฟรีคิดว่า
กำหนดไหมล่ะกำหนดไหมล่ะใช้ไม่เกิน3 ลูก4 ลูกอะไรอย่างเงี้ย พวกพี่ลดให้ได้นะ
อืม
ปืนถ้าลดได้นี่ลดได้เหลือประมาณกี่กระบอก
ห้ากระบอกครับห้ากระบอก
ฮัลโหลว่าไงพี่จิม
สี่กระบอกก็ได้อ่ะสี่กระบอกโอเคไหม
ผมไม่แน่ใจว่าปืนตอนนี้มันถึงไหมอ่ะพี่เพราะว่า
เอางี้
คนของผมบางคนก็โดนใบไปด้วย
ถ้าน้องมีปืนไม่ถึงทางพี่มีขาย น้องสนใจไหม
ในราคา
22M
นี้มีที่นี่ที่เดียว
ลดให้ราคาเล่น
เดี๋ยวคิดว่ายังไง
ส่วนตัวผมว่าอยากเล่นด้วยนะพี่กับ SMD อ่ะ
เข้าใจ อ่ะเอางี้
เออก็นี่แหละ
เอาไปก่อนเอาไปขึ้นเอาไปเล่นก่อน เอากี่กระบอกมีสองกระบอก
โอ้
รับไปก่อนเรายินดีมีผ่อน
เออรับไปก่อน
อะไรอะเดียอน
ผ่อนแล้วพวกพี่ไม่เอาเยอะ
เหมือน รถคูโบต้าเลย
เออ
ที่แบบเขาเอามาขายแล้วแบบผ่อนได้
ถูกต้อง
เรื่องอะไรอะเดียอน
เขามาชวนเล่นพี่แหลมแล้วเขา
ดาวได้เบิร์นพี่ดาวได้
ใช่ใช่
ดาว 10% ก็ได้
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ว่ากัน
ต้องดาวหน่อยดาวหน่อยดาวสัก 10% 10%ของราคา 22
อ๋อพี่ อ๋อ โอเคพี่โอเค
เดียอนก็บอกไปไม้ผมยังผ่อนไม่หมดเลยครับบอกไปดิ
ไม้ผมกู้มายังผ่อนเขาไม่หมดเลยพี่
อ๋ออันนี้ไม้ผ่อนไม้ผ่อนดูไม้น้องพี่นี่ไม้บริจาคนี่ไม่เป็นไม่ต้องห่วงนี่
โอ้ นี่
เป็นไง เอาไหม
มีไม้ลงสีเขาให้มานะลงสีเขาให้มา
พี่แหลมปืนเราถึงสี่ไหมพี่
โอ้ชื่อแหลมอันนี้ตัวน่าจะตัวจีนซะด้วย
โอ้โหตัวแหลมหน้าใช่แหลมหน้าดู
ปืนปืนถึงแต่ว่ามันบวกไม่ถึงอ่ะ
โอ้ยทางเรามีไข่มุก
โอ้ทางเรามีไข่มุกให้ฟรี
เออเออมีทุกอย่างเลย น้องสนใจไหมล่ะ
ดาวได้ 10%
ใช่ดาวไปก่อน
เช่นกัน
ไม่เท่าไหร่เอาไข่มุก
เม็ดละ200,000พอสำหรับน้อง
200,000เลยเหรอ
อ้าวตอนนี้เขา 200,000นะ
ราคานี้มันถูกสุดแล้ว
ที่เขาจะให้เราเล่นกับเขาเหรอ
แต่ดาวได้ไง
ไม่เขามาชวนเล่นพี่
ใช่แล้
เพราะเราก็ไม่มีคู่ไงพี่
วจะยืมไปบวกไปนู่นไปนี่จะยืมเท่าไหร่ก็ว่ากัน สมมุติว่า เป้าหมายยืม 30M อ่ะพี่มีของพี่ก็ทยอยให้อ่ะคิดราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ครบ 30M ปุ๊บอ่ะ ส่งเป็นเดือนอ่ะสมมุติหลังจากเล่น story เสร็จ เราค่อยมาคิดดอกกัน อ่ะสัปดาห์แรกอาจจะไม่คิด สัปดาห์สองอาจจะคิดสัก10%งงปะหลังจากเล่นเสร็จจะไม่คิดนะสัปดาห์แรก
วันนั้นเป็นคนถาม
นี่รถประมูลผมยังไม่หมดกันเลยเนี่ยพี่
โอ้โห งั้นน้องก็ พี่ว่า น่าจะยากอยู่ เอารถมาค้ำคอไหมคัน
เออ
โอ้โห
คันนั่นน่ะ
ไหนพี่
คันเนี่ยฮอนดี้เนี่ย
อาแปดอะเหรอ
แท็กกันเหรอ
อืม
แท็กไอ้น้องอาแปดตาถึงหน่อย
<laughs> เอาไหม
มันต้องคุยกันก่อนอ่ะพี่เพราะว่าตั้งแต่จบ
มันต้องคุยกันก่อน
เอา
ปีผมพักกันไปเยอะด้วย
จะปีใหม่แล้วก็ตีส่งท้ายไงน้องของฟรี
เออส่งท้ายไง
แต่ผมว่าอยากเล่นด้วยนะกับพวกพี่อ่ะ
ก็เล่นเลยน้องถ้าเองอยากเล่นอ่ะพี่ฟังเองอยากเล่น
ไม่มีปัญหาแน่นอน รับรอง มีปัญหาเพื่อพี่เคียวเอาออกแก๊งเลย
ใช่เลยใช่ถูกต้อง
เอาออกเมืองด้วย
อ่ะ
ทั้งสองนะหมายอยากหมาย <laughs> หยอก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 
อืมโอเคโอเค หยอกเด้อน้องหยอกเด้อ
เฮ้ยโทษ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  เอาไหมจะเล่นไหมน้องชาย
เดี๋ยวผมขอคุยก่อนได้ไหมครับพี่
อ่าพี่ฟังตรงนี้เลย คุยเลย
อ่ะคุณน้องคุยเลยคุยเลยอยากรู้เหมือนกัน
เอาตอนนี้คนไม่อยู่เยอะครับ
แล้ว
คนไม่อยู่ด้วยอะพี่
ถ้าจะเล่นเล่น40หรือ30นะ
น่าจะมีแค่30 คนครับพี่พวกผมอะ
นั่นแหละพี่ถึงอยากเล่นกับเองไง30 คนอ่ะ
เออ
น่าจะไม่ถึงด้วยเออมันมีไปทหารหลายคนเลย
ทางเรามีคน
ไม่ยืม
support ให้ยืมไปเล่น
ไม่มีโยน
ไม่มีโยนแน่นอนครับ
เต็มที่ทุกกรณี
ถูก ไม่มี spy ไม่มีล้มมวย
มีรถ
เล่นเต็มที่ทุกกรณี
ใช่มีรถให้ไปด้วยให้รถไปด้วย
ใช่
ขอตัวอย่างชื่อ player หน่อยครับ
อดัมลาลักหน้า หลุยส์ซัวเรส
จิ๊กซอว์
<laughs> บิลาบ้อง มาร์ค 3K ซานตี้ สนใจไหมครับ อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษไหม
พี่ลองคุยก่อนเดี๋ยวผมโทรตามให้เดี๋ยวผมโทรตามแป๊บนึงพี่
ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
พี่คิดไว้แล้วว่าน้องต้องไปตาม
อยากได้ตัวไหนก็บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ทวนให้ฟัง
จิ้มมาเลยเด้อ
บีลาบ้อง มาร์ค 3K ซานตี้
อืม
อดัมลาลัตนา หลุยส์ซัวเรส มีหมด
จิ๊กซอว์
โอ้โห ตัวนั้นอย่าเลยน้อง หรือว่าไฮเฟกตัวแหลม
พี่มาลีครับ ผมอยากมีวาสนากินจีบิดครับผมไม่ค่อย
แต่ตัวนั้นน้องลำบากหน่อยนะ ดันอาวุธให้ใหม่
แต่นอกจากเหมือนมี IGL เพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงเด้อ
เห็นพี่กินเลยครับเห็นแต่ช่องเติมไม่หยุด
ผมอยากมีวาสนาจีบิต
เอามันเข้าไปอ่ะ
พี่มารีครับผมอยากมีวาสนากินทีบิตครับ ไม่ค่อยเห็นพี่กินเลย เอ๊ะ
ตอนมีเหรียญแพทขายไหมพี่
บูพี่ขอจี้บินหน่อยครับสองกระป๋อง เหรียญแพทเหรอครับมีครับทางเรามีครับ
ทางเรามีนะผมจะเอาได้พี่50 อัน
มันเท่าไหร่อ่ะ
ขายในแก๊งอันละหมื่นพอ50 อันก็500,000แล้วเด้อ
โอ้โหมันอันเท่าไหร่อะน้องมันไม่อยากให้ขายถูกเกิน
ไม่มันอันเท่าไหร่มันอันละ15,000
อ๋องั้นพี่ขาย20,000พอ
โอ้โห
ไม่มึงโพสต์มึงเห็นคนโพสต์ไหมรับ platinum stone 25K
ใครโพส
อ่ะลองดูเด่นในทวิตไอ้ไหม
ไอ้นี่เซนอันนี้มันรับมั่วป่ะพี่
อ่ะ20,000พอน้อง20,000พอ
ได้
เคสอะไรวะ
20,000ก็20,000ทั้งหมดเท่าไหร่ล้านหนึ่งปะ แพงเนาะ
แป๊บ
Connected.
ทำไมครับมาแล้ว TS 3มีอะไรครับ TS
ของพี่จอนแบบ
อ๋อลุงเหรอ
พี่ต๊อบแต่คนดูบอกว่าลืมอีกชื่อป่ะพี่เมฆไงเมฆตักเลียว
ครับลุงว่าไงครับ
เรียกพี่เหรอ
ครับถามว่าวันนี้จะซ้อมไหมครับลุง
ซ้อมไม่มีดิวันนี้ไม่มีคนเด็
อ๋อ
วันนี้ไม่มีคนเลย
ลุงครับถามว่า อยากถามลุงว่ามันมีที่นี่มันมีกิจกรรมแบบว่าให้ของมาเล่นส่งท้ายอะครับ กิจกรรมแบบได้เหรียญนะสตาร์ครับลุง
อันไหนอะ
ว่าจะเล่นกันวันที่18นะครับถึงวันที่20 2 วันครับเล่น2 วันล่าเล่น story ครับลุงสนใจมาไหม
ได้แต่จะไม่เบียร์วุฒเลยเด
ได้ครับเดี๋ยวเน็ตมาก็ได้ครับผมช่วยดันให้
ได้จัดไปน้อง
ได้ครับพี่ได้ครับ
เอากี่คนนะเอากี่คนนะ
ลุงจะมากี่คนนะ ลุงจะมากี่คนทั้งหมดล่ะ
น่าจะมีพี่มีตี แล้วก็มีไอเวท3
โอเค3 คนเนาะครับ
ได้วันไหนบอกเลยนะวันไหน
เดี๋ยววัน ไม่เกินวันที่18นะครับ เดี๋ยวลุงต้องเข้ามาสักวันที่17มาเอาของมันดันของได้ครับลุงได้ครับ
ไปน้องครับ
ผมครับ
Sound muted.
ถ้าเราไม่มีเกาะก็ไปยืมเหรียญไปแลก100
ทางเรามีให้ยืมเหรียญครับทางเรามีให้ยืมเหรียญไม่มีเกาะสภาให้ฟรีครับ สภาให้ฟรีนะพี่จะบอก
เขาบอกเขาได้หลังจบอ่ะพี่
หลังจบเหรอใช่เหรอบัส
ไม่แน่ใจ
เขาให้ก่อนนี่ครับเดี๋ยวเราไปโหวตกันไหมครับว่าให้ก่อนดีกว่าไหม
ครับเอาส้นตีน
อ๋อเขากลัวเราเหลี่ยมเขากลัวเราเหลี่ยมเว้ยเอาจริงๆอ่ะตรงๆอ่ะเขาให้มาอย่างเงี้ยอาจจะแกล้งบอกว่าหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมแต่ว่าไม่หมดอ่ะ ขอถามหน่อยครับเอาส้นตีนมาออกกล้องทำไมส้นตีนพ่อม
ไปถามเขาเลยใช่ไหมพี่
ไม่ถึงถามสภา
ถามสภา
ใช่เป็นคนถาม
สภาเอ้ยสภาเขาให้เล่นก่อนหรือว่าให้ยืมก่อนอ่ะ
เขาให้เล่นก่อนครับแล้วของแจกทีหลังครับ
อ๋อคุณลงมานะคุณ อีเวนเลย
แก๊งโนมันนี่ไม่อยู่สักคนเลย
มานี่
ฉันกินข้าวอยู่
พี่แหลมพี่
ครับครับ
นี่เอาไงครับ เลือกได้เลยนะครับไดเอ็ก
ประมาณ4-5 ล้านเนาะ น่าจะประมาณนั้น
สี่ห้า
เออ30M ว่าจะให้ใครกู้ดีวะ เอาแค่ดอก10%พอ อาทิตย์แรกไม่อยากเก็บ
ให้ใครดีวะพี่
แต่ขอคนใจใจเล่นหน่อยแบบเออ30 30เล่นเอาหนุก ไม่รู้ว่าจะแก๊งแถวนี้จะมีไหมยืมได้นะ
อืมดอกไม่แพงด้วย ถูกด้วย10%
หรือจะยืมเป็นเกาะทางเราก็มีเป็นเกาะให้แล้วอีสีหนึ่งไม่มีเหรอ
เป็นให้คำตอบพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
แช่มันมีแช่อยู่ข้างในเป็นกล่องอ่ะ
ใช่พี่ใช่
เซจุใจจัด
เอาก็เอาสองขวดเอาสองกระป๋อง
พี่ชายใหญ่พรุ่งนี้ได้ไหม
อะไรนะครับ
ให้คำตอบพรุ่งนี้ได้ไหมเพราะว่า
ได้ครับ แต่ทางเราขอเอารถสักคันหนึ่งมาจำได้ไหมครับ
เดี๋ยว
เอ้าคือจะไม่ตกลงจะยังจะเล่นใช่ไหม
เอางี้ได้ไหมพี่เดี๋ยวช่วงประมาณ
ไม่ยืม
peak time พวกเนี้ยเดี๋ยวผมไปคุยที่ land พี่ก็ได้
หลัง
เพราะตอนนี้คนคนมันไม่อยู่จริงผมไม่กล้าตัดสินใจต้องถามคนอื่นด้วยเพราะว่าผมกลัวว่าบางคนมันจะไม่อยู่
หลัง
อืม
แต่ใจส่วนตัวผมอยากเล่นอยู่
เล่นไปเลยของฟรีไม่มีในโลกอยู่แล้ว น้องก็น่าจะรู้โดนปรับโดนอะไรน้องจ่ายเอง <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่แต่ของฟรีมันมีก็คือพวกเกาะเพนเอดีเขาให้หมดฟรี เออ เราอ่ะมีหน้าที่เก็บเหรียญยิ่งน้องได้100เหรียญใช่ป่ะน้องก็จะได้เอาไปแลกเกาะฟรีอีกต่างหากโอ้โหมีแต่ฟรี
เออมีแต่ของดีๆนะ
ถ้าเล่นนี่พี่เอาผมสุดเลยไหมนี่พี่
ไม่สูดนี่แหละเท่าๆกัน
พี่ไม่เอาเองสุดหรอกน้อง เองก็รู้เองเห็นคนออกจากประเทศไปไหมล่ะไอ้พวกโดนแดงโดนอะไรไปอ่ะเองก็เห็นไหมล่ะหยอกน้องหยอกก็เรื่องขำๆอาจจะมีอารมณ์เกมบัฟกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวพี่บอกให้บอกเออมันก็เป็นอารมณ์เกมก็จบก็คือจบตรงนั้น
ล่าสุดว่าผมก็โดนไปตั้งกี่คนอะ
ใครไปเล่นกับใครมาครับโดนไปกี่คนอ่ะ
บินซาก้าพี่
หวย
โอ้ย
โดนไปกี่ใบละน้องเอ้ย
สี่ใบแดงครับ
น่าจะรับนะไว้ว่ะ story ใบเหลืองใบแดง
เออเนาะ
พลาดหยอกหยอกนะน้อง
บอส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 งัดร้านได้หมดเลยพี่มาหน่อยมาหน่อยเข้าวอลหน่อยพี่
ได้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 
เข้าวอลหน่อยพี่เข้าวอลหน่อยด่วน
ได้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 ยังไงก็บอกพี่นะเอ้ยเอ้ยงัดร้านไว้น้อง
ไปพี่
ให้สายบอก
ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมาบอกครับขอบคุณมาก
ห้ามลงนะห้ามลงนะ ขึ้นมา
ร้านชมพูเหรอร้านชมพูเหรอไปไหนแล้วตอนนี้เขาไปไหนแล้ว